สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เรามาติดตามกันต่อฮะ กับบ่อดินชั้นล่างสวยๆ อ่ะนี่ เจ้าก้านยาว ขี้เกียจแต่งทางลงไปเอาครับ ใช้อย่างนี้เอาใช้ตัวเองทดอยู่ข้างล่าง ทดให้ต่ำลงครับเพื่อจะล้วงเอาระดับความลึก ตามที่เจ้าของต้องการ โดยมีเจ้า เอ็ม หกสอง เป็นตัวช่วยครับ ถากหน้าดินนี่แหละ ให้ยืดลงมาในบ่อฮะ และให้หกล้อยืนข้างบนเอาเจ้าคันยาวยืนข้างล่างครับนี่ ถากหน้าดินปูเอางี้เอาฮะ ทีแรกว่าจะ ไล่ขี้โคลนแล้วก็ปูแต่งทางให้หกล้อเข้าไปเอาอะ เสียเวลา มีค่าเท่ากันครับ กลัวจะเปลืองน้ำมัน เอาแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่าฮะ ดันหน้าดินนะครับ ลงมาครับให้มันเอียงลงมา แล้วเจ้าก้านยาวก็อยู่ข้างล่างเอา เอ้ยรู้สึกว่าล้อมันจะยุบแล้ว ฮะ นี่นี่นี่เห็นไหม แค่ดันเฉยๆครับไม่ได้นวด ก็ยังยุบอยู่นี่เอาดันหน้าดินลงมาเฉยๆครับมันก็เลยยุบเอาดันเอาก่อน เออ เออ ออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวให้ รถไถดันช่วยมาก่อนปูก่อน เมื่อวานตอนเย็นนี้ปล่อยน้ำที่ขังบริเวณนี้ ลงไปในก้นบ่อแล้วนะเนี่ย ธรรมดาน้ำจะขังอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น้ำลงไปก้นบ่อเรียบร้อยแล้ว อ่ะอย่าให้เจ้า เอ็ม หกสอง เราดันมาก่อน สภาพบ่อครับณตอนนี้ นี่น้ำลงมาแล้ว แต่งด้าน ขวางนี่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอาด้านยาวต่อ วันนี้ ให้วิ่งผัดกันครับไม่เอาแล้ว ไม่เอารอบละห้าหกคันแล้ว หกล้อดำจอดฟรีเครื่องกันเสียน้ำมันซะมากกว่า แบ่งกันวิ่งกันครับรอบละสามคันเพราะว่าวิ่งระยะทางแค่ร้อยเมตร เสียเวลาแล้วก็กดดันคนขับแม็คโครอีก เห็นรถเยอะๆแล้ว ไม่มีเวลาแต่งบ่อฮะ ล้วงเอาล้วงเอาล้วงเอา ก็เลยว่าวันนี้ขอรอบละสามคันดีกว่าวิ่งแค่ร้อยเมตร เจ้าก้านยาวจะได้มีเวลาแต่งนู่นแต่งนี่ด้วย อ้าวถอยมา หัวหน้าติ๋มคันแรกครับ เอาย่ำก่อนย่ำก่อนนี่แหละมันต้องอย่างนี้ ต้องย่ำก่อนครับ ยุบมาเดี๋ยวถากใส่ให้ใหม่ ยุบมาเดี๋ยวดันใส่ลงมาให้ใหม่ฮะเออ เนี่ย อ่ะ พอนวดได้ที่ก็พอแล้ว จะตัดก้นบ่อนะวันนี้เจ้ากันยาวจะตัดก้นบ่อด้านล่างก่อน เอาตรงแนวที่มีเป็นขี้โคลนนี่แหละ ผมก็ปักไม้ไว้แล้วว่านี่คือก้นบ่อนะ ไม่ถึงหรือไงไม่ถึง ถึงว่า อ่ะดันท้ายช่วยก่อนทางยังไม่อยู่ตัวไป อ่า เดี๋ยวก็อยู่ตัวครับ ลองให้วิ่งไปอีกสักหน่อยก่อน ดินมันดันลงมาในบ่อเก่านะครับมันก็เลยยังไม่แน่น นี่ ปลาไหลไม่ต้องไปพูดถึงนะ ไม่มีสักตัวครับ ตัวเจอแต่งูตอนแรกงูตัวเล็ก วันนี้อยู่ข้างล่างเลยเจ้าการยา บอกว่าอาจารย์ทุยบอกว่า ไม่ต้องไปแต่งให้มันเสียเวลาเดี๋ยวเราอยู่ข้างล่างเอาครับ เปลืองน้ำมันเหมือนกันมีค่าเท่ากัน เอาอาวุธมาแล้วครับ ไม้ จิ้มแขวไม้จิ้มฟันครับ เอามาทำอะไรอ่ะเอามาหนุนเหรอ มันยุบหรือไง เอามาหนุนแท็กครับเอามาหนุนเอามาหนุนแท็กนี่ สงสัยวันนี้จะไม่ได้ น่าจะเกลี้ยงนะ ตรงแนวขี้โคลนนี่ฮะจะชักไปเรื่อยๆ แนวขี้โคลนวันนี้น่าจะหมดนะ อ่ะ ไปแล้วคันหนึ่งคันที่สอง อาจารย์เบิ้มครับอาจารย์เบิ้ม หัวหน้าแม็กก็จะต้องไปแล้วฮะไปที่ที่ลงแล้ว เพราะว่าที่ลงต้องเทไปดันไปเรื่อย ดินอย่างนี้ ดันได้สบายครับหัวหน้าแม็กว่า ไม่มีปัญหา อ่ะนี่แหละต้องคอยช่วยดันไปก่อนไป เดี๋ยวมันยุบมาก็ใส่เอาฮะนี่ใช้วิธีนี้เอาทีแรกว่าจะแต่งทางกวาดขี้โคลนแล้วก็ เอาหน้าดินลงมาฮะอาจารย์ทุยบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเอาแม็คโครลงไปข้างล่างแหละ ให้หกล้อยืนข้างบนเอา เอื้อมเอาหน่อยเปลืองน้ำมันเอาหน่อยมีค่าเท่ากันว่างั้น เอาตามนี้เลยฮะ แนว ตัดแนวก้นบ่อครับวันนี้ ตัดยาวไปตรงนู้นแหละ หมดขี้โคลนหมดตรงร่องลึกนี่เมื่อไหร่ก็โอ้สบายแล้ว เหลือแต่ ดินสวยๆเลยคันนี้ ตอนนี้เอาดินนี่ไปก่อนเพราะว่าเทงานแปลงงานซุ้มนี่ ดินอะไรก็ได้ครับ เขาไม่เลือกดินอะไรก็ได้ ก็เลยเอาอันนี้ไปก่อนให้มันเหลือเฉพาะดินสวยๆไปก่อนนะ การขายมันก็จะขายง่าย แป๊บเดียวนะครับวันนี้น่าจะหมดเพราะว่า ความลึกลงไปตรงที่เจ้าก้านยาวนี่เอาลงไปอีกประมาณแค่สองเมตรเองฮะ สองเมตรหน่อยๆฮะ ไม่เหมือนอยู่ข้างบนข้างบนต้องล้วงประมาณสี่เมตรกว่า นี่เปิดหน้าขี้โคลนไปข้างล่างก็เจอดินสวยๆแล้วครับ ยังไม่พอครับเอาอีก นี่ปักไม้ไว้เรียบร้อยนะ นี่ให้รู้เลยว่าตรงนี้เป็นก้นบ่อตัดไปเรื่อยๆไม้ที่ผมปักอยู่ในขี้โคลนนี่ เนี่ยคือแนวก้นบ่อฮะ อ่ะ ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย เออ เดี๋ยวก็อยู่ตัวครับ แต่ตรงนู้นรู้สึกว่าจะเอื้อมถึงหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องโยกดินตัวนี้แหละเอาไปใส่ตรงนู้นต่อ ให้หกล้อได้ถอยเข้ามาถึงฮะ แต่ตอนนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อน อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ